ครับพบกับผมอีกแล้วในรายการเกมนะครับกับไมค์ครับนะครับ
พี่จัดตารางเรียนอยู่
วันนี้เพื่อนก็ยังไม่ได้เข้านะครับ นี่คือต้นข้าวนะครับ
เพื่อน
อะไรเพื่อน
บ้านพี่ตรงนี้ ทำให้เดียวได้ไหม
อ้าว เพอเหยียบ ช่างมันเถอะ เนี่ย
การ์ตูนฮีโร่บาย
บ้านการ์ตูนฮีโร่อะสนุกมาก
ถามว่าสนุกไหมถ้าใครไม่ชอบเกม อันนี้ก็
สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบ
มาเขียนเกมบ้าง
เสร็จหมดแล้ว ครับ
มันก็เสร็จ
ต้น นี่เกิน เจ้าลา
ตอนแรกวันศุกร์ใช่ไหม
เจ้าลา เจ้าม้า กระวัว ฟิล์ม
ตอนที่ยังไม่มันมีเวลาโรงเรียน มันไม่มา ตอนที่
จะไม่ครบทุกวิชา
อิงพี่กินขนมหน่อย
อ้าวออกจากกรงไม่ได้ อ้าวออกจากกรงไม่ได้ นี่ โอ้ยตก no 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 อย่างนี้ไม่ดี no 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 no
พบกับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือคลิปใหม่
ใช่พบกับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือคลิปใหม่ ขึ้นไม่ได้วะ
จัดตารางเรียนให้เสร็จก่อน แล้วก็สอนน้องทำการบ้าน แล้วก็ไปแคสเกม
ชวิง มาตัดต้นอ้อย
ที่พื้นฐาน
เยี่ยม ตัดอ้อยตัดอ้อย
อีพึ่งทำอีพึ่งทำ
สงสัยวันนี้ต้องนำรั้วซะแล้วนะครับ
การงาน
เออ
อยู่ไหนเนี่ย
อืม
อ๋อนี่ไง
เออแล้ว เอาขุดเหมืองก่อนดีกว่า เอาขุดเหมืองก่อนดีกว่า ไปขุดเหมืองอย่างนี้ไม่ดี
ตัดไม้มาดีนะครับ
ตัดไม้ มันดีมาก ตัดไม้มันดีมาก
ไปรับน่ะแพลงมา
อุ๊ยตก นี่มัน ฟิล์มเจอ emerald ด้วย
เหรอ
นี่ไง
แกโกงเปล่า
มา นี่ไง นี่ไง สองอัน
แกเจอเพชรยัง
อย่าง
อ๋อ ถ้าเกิดเพชรน่ะมันต้องอยู่ใกล้ emerald
จริงเหรอ
ลึก นะ
เหรอฟิล์ม
ใช่
เจอ emerald อีกแล้วอ่ะ อ้าว
วันนี้
รู้สึกมองไม่เห็น
ตื่น
อู้เจอ emerald อีกแล้ว
วันนี้เราจะทำวิธีแกล้งเพื่อนเอาไหม
อุ้ย ฟิล์ม
ใช่
ฟิล์ม
อะไร
อะไร
นี่มันอะไรนี่เฮียเย่
อ้าว
โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
อ้าว
เยอะเลยบอกแล้วมันต้องเจอเพชร
อ้าว อ้าว มาเจอ emerald
นัด เราก็ต้องเจอเพชรนัด
อ้าวมีอีกไหม
อย่างนี้สงสัยไม่ดี
ไม่มี อย่างนี้สงสัยไม่มี อ้าวเจอแค่10 อัน ยากจน10 อัน
ถามว่าอยากแคนไหมอยาก
ยากมาก อ้าวเจอแค่นี้ เอามาทำไมแค่10 อัน ไม่เข้าใจเอามาทำไมแค่10 อัน
นี่มันอะไรนี่
เอามาทำไมแค่10 อัน ไม่เข้าใจ ขุดขุด เอ้ยเจอเหล็ก อุ้ยเจอแล้วไอ้เจอเหมือง ฟิล์ม ขุดตกลงมาเจอเหมือง
ไหนไหนไหน
นี่เขาขุดลงมาปุ๊บเจอเหมือง
โอ้เหล็ก
เหล็กเยี่ยม
เสียงเปิดเครื่องเป็นไง เฮ้อตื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 ้อ
โค โค ขุดเอาไปเลย
เสียงน้ำเนี่ยเฮ้อ
อย่าคูอย่ากด
อ่ะเสียงอิงอ่ะไม่ใช่ มืออิงเออ นี่มันอะไรนี่นี่มันอะไรนี่
โคขุดโค
นั่นอะไร นั่นไม่ใช่
แสดงว่า
ลุงพีเจอเพชรเลย เชื่อมต่อเน็ตค่ะเด้อ
อะ
เชื่อมต่อเน็ตค่ะเด้อ
อยู่บ้านอันนั้น บ้านไอ้เฟิร์น
เออช่างเหอะ เดี๋ยวเขาเชื่อมต่อเน็ตบ้านผม
โอ้โห เหล็ก ไม่ใช่ก้อนเดียวเฮ้ย ไม่ใช่ก้อนเดียว
เยอะเลย
เอาเท่าที่เรามี อ้าว ทำดาบ
ฮะตัดต่อ
ถ้างั้นเราขอจบคลิปแค่นี้นะครับ